วันนี้คุณฟุกจะพาไปไหนครับผม วันนี้ทำบล็อกหน่อย
พาไปหาหี
เอี้ยบาปแล้วกูดิ <laughs> ถ้ำนาคาครับผม ผมมาแวะปั๊มน้ำมัน ที่คำตะกร้า แวะเติมพลังกันก่อน สีดำ
มึงเอาลงระบอกอันนี้ ว่ามาทำอะไรครับเนี่ย
ยัง
เอาลงเลยแล้วก็แท็กผมมาด้วย แล้วผมก็จะรีสตอรี่
ทะเลสีดำครับผม วันนี้ดูหมอก อะไรนี่ทำไมมันดีจังเลย
อยากขึ้นเร็วๆเลยอ่ะอยากขึ้นไปอยู่ตรงจุดสุดยอดเลยอะ
ยอดไหนครับ
ยอดหี
เหี้ย อีกแล้ว โอ้สวยจริงครับผม ภูลังกาครับผม
นี่มาถ่ายตรงนี้ นี่คือมาถ่ายตรงนี้
วิดีโอเลยครับเดินไปเลย ผมถ่ายวิดีโออยู่ครับผม
ผมว่าถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับกล้องหลังกล้องหน้า
จานฟุก ผมกล้องหลังครับ
มากล้องหน้า โอ้
สวยมากเลยครับ
ปิโต๊ะรอซูปิโต๊ะรอ ปิโต๊ะรอซู
มันเหรียญปีโต๊ะล้อกันนี่ เชียงน้ำตกเลย
ใช่แล้วน้ำตก
มาเลย
ไปเลย
เอาเลยเหรอ
เออเดินไปเลยตรงที่เดิม อันตรายนะ เอ้ยมาหน่อยเว้ยมาหน่อย แจ๋วนั่นละเพื่อน หันหน้ามานี่นี่ละ เดินเข้ามาย่างเข้ามาวันนี้เออ แจ๋ว เออหันมาอาจารย์ ละปีวือแจ๋ว สุดยอด ไป
วิดีโอเลยครับ
ครับ
ไม่ต้องถ่ายหรอกรูป
ต้องถ่ายวิดีโอ
มันเต้นได้เลย
ที่นอนเนี่ย
เอ๊ะ
นี่พู
แต่ว่าถ้าสมมติว่าอ่านแค่ตัวภาษาตัวคันจิอะจะพอเข้าใจ เพราะว่าเรียนภาษาจีนมา แต่ก็ไม่ค่อยคล้ายกันบางทีพอแปลออกมา แต่แบบคำว่า โรงเรียนอย่างเงี้ย โรงเรียน
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว ทำไมต้องมาตกระกำลำบาก
โอ้โห
เฮ้ยมาดายาทำไมเนี่ย
โอ้ยขำไปเหอะ โอ้ยอีนี้เดียวญาติจะหมดแล้ว นี่คำด้านแต่เช้ายังเย็นโคตรเหนื่อยเลย
เพราะมึงแหละชิบหาย เสือกพาขึ้นรถผิด
เน่เน่อย่ามาบ่ง
พี่สองคนน่ะ ได้ย่าเสร็จยัง
อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
โอ้ใจเย็นๆอ่ะอีกแป๊บเดียว
และ เย็ดเค นี่มันแบ็คพิกนี่หว่า เค เดินมาเลยครับ
ถ้าผมลื่นนี่ฮาเลยนะ
นี่ไงวัยรุ่นเทสดี
แต่ก่อนไม่มีราวกั้นอันเนี้ย นักท่องเที่ยววัยรุ่น ชอบนั่งเรียงตัวกัน เดี๋ยวผมจะพาขึ้น เจดีย์หลวงปู่วัง แล้วก็ลงถ้ำเปิดทรัพย์กัน
มาจากจังหวัดไหนคะ
สกลนครครับ
อ๋อค่ะ อยู่ใกล้
ใกล้ๆครับมานอนเนี่ยใกล้
อะไรเจียว นี่มันแบ็คพิกชัดๆเออไป ขึ้นไปเลยครับ
ไม่ต้องรีบนะ ตะคริวจะถามหา
<laughs>
ปากเปียกนะ
ปากเปียกเลย
ตะคริวเยอะกว่าบันไดนี่นะครับ
ชีวิตติดแกรม
ครับผม วิวสวยดี ฟันลูกสาวเขาอย่างเดียว
เออ ไปได้ไหม
ว่าเป็นคนญี่ปุ่นเว้ย
เขาเจ้าเสียอันได้ลาไปเฮ็ดงานญี่ปุ่นเนี่ยนะ
บ่
เออ
ก็อยู่ใกล้พวกญี่ปุ่น ทางมันยากเหลือเกิน
เหี้ย
เรื่องเจ้าชู้ก็เหมือนมือซ้ายแหละ ไม่ค่อยถนัดหรอก แต่ก็ขยับได้นิดนึง รู้เรื่องหวานจ้อยไหมจ๊ะ